พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี พี่น้องชาวภาคใต้ที่เคารพครับท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ ยืนอยู่หน้าสถานที่ที่จะสร้างโรงไฟฟ้าพลังแก๊สธรรมชาติ จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ ที่บริเวณเขาหัวควายอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้ ท่าน อาจารย์พีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน จะเดินทางมาที่โรงไฟฟ้าเขาหัวควายแห่งนี้ เพื่อฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ฟังเสียงของชุมชน ฟังเสียงของชาวสุราษฎร์ธานี ผมจึงขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี ถ้าได้พบ ท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ก็ขอได้โปรดบอกท่าน ว่าชาวสุราษฎร์ธานีต้องการให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าพลังแก๊สธรรมชาติจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ ตามแผนเดิมของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งผ่านการประชาพิจารณ์และผ่านความเห็นชอบของรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แผนเดิมอยู่ในแผนเรียบร้อยแต่ปรากฏว่านายประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงาน สั่งการให้ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนพลังงาน ทำการยกเลิกโรงไฟฟ้าของชาวสุราษฎร์ธานีออกจากแผนการผลิตไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตใช่หรือไม่ และท่านนายประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานสั่งการถามว่าท่านอาจารย์พีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ซึ่งมาจากประชาชนเลือกเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วท่านเห็นด้วยหรือคัดค้านอย่างไร แต่สำหรับชาวสุราษฎร์ธานีนั้นต้องการให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าตามเดิมทุกประการ จึงขอเรียกร้องให้ท่านอาจารย์พีรพันธ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีได้โปรดทำตามเสียงเรียกร้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องค่าไฟแพงและแพงอย่างมหาโหดด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกัน เพราะถ้าโรงไฟฟ้าที่สุราษฎร์ธานีถูก ไปสร้างที่อื่นหรือนำไปให้เอกชนสร้างต่อไปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็จะเหลือกำลังการผลิตเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศซึ่งนั่นก็หมายความว่าราคาค่ากระแสไฟฟ้าจะผูกพันอยู่กับเอกชนและจะมีราคาแพงอย่างมหาโหดต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นจึงขอเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญซึ่งบัญญัติไว้ว่าต้องมีการผลิตกระแสไฟฟ้าของภาครัฐไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบเอ็ดแต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ร้อยละยี่สิบแปดและอนาคตจะตกต่ำเหลือเพียงแค่ร้อยละสิบเจ็ดและประชาชนแบกรับภาระค่าไฟฟ้าเกินสมควรแล้วเกินสมควรเดือดร้อนกันทุกบ้านทั้งประเทศ ท่านรัฐมนตรีต้องแก้ไขปัญหาค่าไฟแพงให้กับพี่น้องประชาชน และยกเลิกแผนการยกเลิกโรงไฟฟ้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้สร้างที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีตามเดิม เพื่อความมั่นคงทางพลังงานของชาวสุราษฎร์ธานีและ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ซึ่งมีประชากรรวมแล้วจำนวน สิบ ล้านคน ขอกราบขอบพระคุณ สวัสดีครับ